อยากมีโอกาสได้กล่าวข้อคิดสั้นๆนะครับแล้วก็เพื่อจะเป็น ประโยชน์กับพี่น้องแล้วก็กับผมเองด้วยนะครับ มีคำที่เขากล่าวไว้ว่านะครับไม่มีใคร เข้าใจความรักลูก ถ้าเขาไม่เคยเป็นพ่อแม่คน นะครับ เด็กๆหลายคนไม่เข้าใจว่าความรักเป็นยังไงนะครับ ล่าสุดลูกชายผมก็มาถามผมว่าเอ๊ะจะเอาอะไรให้ป๊าป๊าดีนะครับ แต่เขาก็คิดไม่ออกเพราะว่าเขาบอกว่าผมมีทุกอย่างที่เขาคิดว่าน่าจะมีแล้วนะครับ ก็ บอกเขาว่าป๊าป๊าไม่อยากได้อะไรหรอกไปอาบน้ำก่อนได้ไหมนะครับลูกชายผมก็ไปอาบน้ำนะครับ พอเสร็จมาลูกขอกอดได้ไหมนะครับ สิ่งที่ผมต้องการจากลูกไม่ได้เป็นสิ่งของอะไรเลย ผมอยากแค่ ได้กอดลูกผมนะครับแล้วก็ ถ้าวันหนึ่งเขาสามารถประสบความสำเร็จแล้วก็หายห่วงดูแลชีวิตตัวเองได้แค่นั้นคงเพียงพอ ไม่ได้อยากได้อะไรไม่ได้อยากให้เขาต้องมาทำอะไรให้ผม ผมเชื่อว่าคุณแม่ล้วนก็คง รู้สึกว่าคุณแม่ได้จบงาน ที่ท่านกังวลมาทั้งชีวิต แล้วคงรู้สึกว่าหายห่วงแล้ว คุณแม่คงไปด้วย ความรู้สึก จบแล้วงานเสร็จแล้วนะครับ ผมสังเกตรอยยิ้มบนหน้าคุณแม่นะครับแล้วก็ลูกหลานไม่แปลกใจนะครับที่ทำไมลูกหลานถึง ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ดีกับทุกคนนะครับผมเชื่อว่าคุณแม่คงเป็นคุณแม่ที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับ ตอนผมเป็นเด็กอยู่อนุบาลนะครับผมจำได้ผมอยู่โรงเรียนนะครับแล้วก็ตอนช่วงเย็นเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ ทุกคนเนี่ยจะมีแม่มารับนะครับโรงเรียนอนุบาลผมเนี่ยจะมีรั้วเป็นเหล็กอยู่นะครับพอตอนจะเลิกเนี่ยเด็กก็จะเล่นอยู่ในรั้วนะครับ แล้วก็จะมีคนที่ได้กลับก่อนผม แล้วก็คนที่กลับทีหลังผมนะครับมีบางครั้งนะครับที่แม่ผมมารับสายนะครับแล้วก็ผมก็ยืนเกาะรั้วอยู่แล้วผมก็ถามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมาคนแล้วคนเล่านะครับก็ได้เดินทางจากโรงเรียนไปก่อนผมนะครับ แต่ทุกครั้งที่มีเพื่อนไปนะครับผมไม่กังวลเลยนะครับว่าเพื่อนผมเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่าหรือว่าผมเสียใจที่เพื่อนผมเข้าไปก่อนเพราะผมรู้ดีนะครับว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมจะได้เจอเพื่อนของผมอีก ก็แค่ พ่อแม่เขามารับกลับบ้าน เช่นเดียวกันนะครับคุณแม่ล้วนวงเนียมก็ได้เดินทางออกจากโรงเรียนไปก่อนเรา ครับพวกเราต่างหากที่ยังติดอยู่ในรั้วโรงเรียนอยู่ นะครับแล้วก็ต้องรอคอยวันที่คุณพ่อคุณแม่จะมารับเรากลับไปสวรรค์ ความเชื่อนะครับในความเชื่อศาสนาต่างๆนะครับมีความเชื่อหลากหลายแต่ความเชื่อ christian มีข้อดีอันหนึ่งครับ ก็คือการันตีแน่นอนบอกว่าถ้าเราจากโลกนี้ไปนะครับเราจะไปรอกันที่ที่หนึ่งเขาเรียกว่าบ้านหรือเรียกว่าสวรรค์ ไม่มีความเชื่อไหนให้ความมั่นใจในเรื่องนี้ได้เลยว่าถ้าวันหนึ่งท่านจากโลกนี้ไปท่านจะไปที่ไหน แต่ความเชื่อ christian ซึ่งคุณแม่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ก่อนที่ท่านจะมีโอกาสจากไปนะครับ เป็นตัวการันตีได้เลยนะครับว่าวันหนึ่งนะครับเมื่อท่านได้ออกจากโรงเรียนท่านจะไปเจอคุณแม่อีกครั้งหนึ่งในบนแผ่นดินสวรรค์ เพราะฉะนั้นการจากไปของคนที่มีความเชื่อในพระเจ้าจึงไม่เป็นเรื่องน่าเสียใจ ไม่ต่างกับเด็กอนุบาลที่ออกจากโรงเรียนไปก่อน แล้วยังไงก็ตามวันรุ่งขึ้นเราก็ต้องเจอกันแน่ๆเพื่อนผมต้องเจอกันแน่ๆในวันรุ่งขึ้นนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับที่วันนี้คุณแม่ล้วนนะครับที่มีการได้จากพวกเราไปนะครับแต่ไม่ได้เป็นการจากกันแบบถาวรเป็นการจากกันเพื่อวันหนึ่งเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เรามีการได้อาจจะไปก่อนเราก็จะอยู่ในโรงเรียนอีกหน่อยนึงแล้วเราก็ตามท่านไปทีหลังแน่นอนครับอีกไม่กี่ร้อยปีท่านจะตายหมด ทุกคนจะได้กลับบ้านนะครับ คนที่น่าสงสารไม่ใช่คนที่จากไปแต่เป็นคนที่ยังอยู่ นะครับต้องเกาะรั้วอยู่ เมื่อไหร่มาม่าป๊าป๊าจะมารับกลับไปโรงเรียนสักทีนะครับ แต่เรื่องแน่นอนนะครับวันหนึ่งว่าวันนี้ท่านมั่นใจหรือเปล่าว่าถ้ามีคนรับท่านออกจากโรงเรียน ท่านจะไปที่ที่เขาเรียกว่าเมืองบรมสุขเกษม พระคัมภีร์หรือเพลงเมื่อสักครู่นะครับบอกว่ามีการจดชื่อไว้ด้วยบนแผ่นดินสวรรค์ นะครับเรามีที่ที่เราต้องไปแล้วที่นั่นเรียกว่าเมืองบรมสุขเกษมนะครับ เวลาเราอยู่ในโรงเรียนนะครับหน้าที่ที่เราต้องทำนะครับผมจำได้ตอนเด็กเป็นเด็กอนุบาลนะครับผมต้องรีบปั่นการบ้านให้เสร็จก่อนที่จะกลับบ้าน เพราะทุกครั้งที่กลับบ้านนะครับผมจะได้ใช้เวลากับพ่อแม่ผมและผมจะได้กินข้าวผมจะได้ดูการ์ตูนเพราะว่าผมควรจะต้องทำงานที่ผมจำเป็นต้องทำในโรงเรียนให้จบก่อน จะได้ไม่มีความกังวลและกลับบ้านไปด้วยความสบายใจ พี่น้องทราบไหมครับว่าจริงๆมนุษย์เรานี่นะครับมีสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จในโลก ท่านทุกคนที่นั่งเรียงแถวทุกคนนี่นะครับถูกให้การบ้าน หลายวิชานะครับกลับบ้านไปตอนที่อยู่โรงเรียนที่ยังไม่ได้กลับบ้านนี่นะครับท่านจำเป็นต้องทำให้เสร็จ ผมเองนะครับเรียนในระดับมหาวิทยาลัยในระดับปริญญาเอกนี้นะครับเขาอนุญาตนะครับให้ผมเรียนได้นานสุดคือ6ปีนะครับ แล้วผมก็เรียนเกือบเต็ม6ปีเลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผมเนี่ย ไม่ค่อยแบ่งเวลามาเพื่อที่จะทำงาน thesis ผมให้จบนี้นะครับเพราะว่าผมมัวแต่ทำธุรกิจผมมัวแต่ว่าต้องไปทำธุรกิจบางอย่างนะครับแล้วก็เอาเวลาไปเลี้ยงลูกนะครับผมจำได้นะครับพอเวลาใกล้หมด ผมรู้เลยว่าถ้าผมไม่ตัดสินใจโฟกัสงานที่ผมต้องทำผมจะเป็นคนหนึ่งที่ใช้เวลาเต็มแล้วจะเรียนไม่จบ มันจะเป็นฝันร้ายเพราะว่าผมจ่ายเงินไปจำนวนมากในการเรียนนะครับรวมๆนี่7หลักทีเดียวนะครับแล้วผมก็เรียนไม่จบ มันจะเป็นความหลอกหลอนชีวิตผมจริงๆว่าทำไมผมไม่รับผิดชอบการงานตัวเองให้จบมัวแต่ไปทำเรื่องที่อาจจะสำคัญแต่ไม่สำคัญที่สุด เช่นเดียวกันนะครับหลายคนบนโลกนี้ มีงานหลายอย่างต้องทำ หลายคนทำเรื่องที่ไม่จำเป็น หลายคนโฟกัสกับงานบางอย่างที่ไม่มีความสำคัญ งานของท่านที่ท่านทำนั้นมีมูลค่าแค่อยู่บนโลกเท่านั้นไม่สามารถเอาไปใช้บนเวลาท่านไปแผ่นดินสวรรค์ได้ อย่างที่ผมเคยเล่าเมื่องานไว้อาลัยคราวที่แล้วนะครับว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมีภรรยาอยู่3คน คนแรกนะครับพอผู้ชายคนนี้ต้องเสียชีวิตโดยการถูกประหารเขาก็ไปบอกภรรยาคนแรกว่าฉันจะตายแล้วนะครับผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าโอเคฉันจะไปอยู่กับคนใหม่ ผู้ชายเสียใจมากเพราะคนแรกเป็นคนที่เขาทุ่มเทมากๆนะครับเขาเลยไปบอกภรรยาคนที่2นะครับว่าฉันจะตายแล้วฉันโดนประหารแล้วนะครับภรรยาคนที่2ก็บอกว่าโอเคฉันจะไปส่งเธอ คนที่3นะครับเป็นคนที่เขาไม่เคยใส่ใจไม่เคยสนใจไม่เคยใช้เวลาด้วยแต่สิ่งที่สำคัญก็คือพอเขาไปลานั้นเขาบอกว่าถ้าเธอตายฉันจะตายไปกับเธอ ภรรยาคนแรกเป็นเหมือนทรัพย์สินบนโลกนี้นะครับแน่นอนเรามาตัวเปล่าเราต้องไปตัวเปล่าเจ้าของกระทิงแดงนี้นะครับตอนท่านเสียชีวิตนะครับท่านขับจักรยานในโรงงานกระทิงแดงที่เมืองไทยแล้วเขาเนี่ยนะครับตอนตายเขาบอกว่าช่วยทำโลงแล้วก็มีรูข้างๆเพื่อเขาจะยื่นมือออกมาข้างๆนะครับแล้วพอตอนตายนะครับให้ทุกคนมารดน้ำศพแล้วมือเนี่ยอย่าให้มีอะไรอยู่ในมือนะให้เป็นมือเปล่าๆเพื่อจะบอกทุกคนว่าตอนที่เขาไปแล้วเขามีทรัพย์สินมหาศาลเกินกว่าที่คนคนหนึ่งจะนึกคิดได้ในชีวิตนี้นะครับมีมากจนไม่รู้จะใช้ยังไงหมดแต่สุดท้ายตอนตายเอาไปอะไรไปไม่ได้เลย ทรัพย์สินของท่านรถยนต์ของท่านบ้านของท่านเงินในบัญชีของท่านพอท่านตายจะทิ้งท่านไปไปอยู่กับคนอื่น คนที่สองนะครับคือญาติมิตรที่ท่านใส่ใจพอท่านตายก็มาส่งแบบนี้มาส่งคุณแม่ล้วนตอนที่คุณแม่ได้จากโลกนี้ไปแล้วถ้าท่านตายเขาก็มาส่งท่านก็เป็นเหมือนญาติมิตรที่ท่านใส่ใจแต่คนที่ท่านไม่เคยใส่ใจเลยก็คือเรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของสิ่งที่อยู่หลังความตายหลายคนนะครับสนใจแต่เรื่องบนโลกนี้ทุ่มเทกับภรรยาคนที่1ทุ่มเทกับภรรยาคนที่2พอวันที่ท่านเสียชีวิตไปนี่นะครับมีแต่คนที่ตามไปท่านคือเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณของท่านที่ท่านตามท่านไปในแผ่นดินหรือโลกหน้านี่ นะครับพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราเสียชีวิตนะครับเราจะถอดเหมือนถอดเสื้อเราก็เปลี่ยนเสื้อใหม่ความรู้สึกนึกคิดจำคุณพ่อคุณแม่ได้จำทุกอย่างได้มีความรู้สึกหิวน้ำมีความรู้สึกทุกประการแต่เราเปลี่ยนไปอยู่อีกที่หนึ่งแค่นั้นเองแล้วท่านมั่นใจหรือเปล่าวันนี้ท่านจะไปที่ไหนนะครับ แน่นอนครับการที่เรา ทุ่มเทในกับภรรยาคนที่เขาจะทิ้งเราไปในที่สุดนะครับเป็นเรื่องน่าเสียดายแล้ววันนี้นะครับถ้าท่านไม่ใส่ใจแล้วก็ละทิ้งงานบางอย่างและไปโฟกัสกับบางอย่างที่สำคัญนะครับท่านจะกลายเป็นคนที่อาจจะเรียนไม่จบหรือว่าท่านเรียนจบแต่ท่านไม่สามารถบรรลุเป้าหมายของชีวิตได้ นะครับ พระวจนะพระเจ้านะครับได้พูดถึงตอนหนึ่งถึงเรื่องของการทำงานต้องเสร็จ แน่นอนนะครับผมเชื่อว่าคุณแม่ล้วนนะครับสามารถเลี้ยงลูกอย่างมีคุณภาพได้ถึง10คนเลยนะครับผมฟังแล้วผมตกใจมากเลยว่าคุณแม่เก่งจริงๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเกือบทุกคนนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าผมเชื่อว่าคุณแม่งานคุณแม่จบแล้ว งานจบแล้ว งานจบแล้วที่สามารถไม่มีอะไรดีกว่าที่เห็นว่าลูกสามารถดูแลตัวเองได้มีครอบครัวที่ดีมีลูกหลานที่ดีมันคือความภาคภูมิใจของพ่อแม่ พ่อผมนะครับบอกว่าชอบพูดว่ามีการศึกษาให้ลือนะแล้วลูกก็เรียนจบหมดทุกคนนะครับเขาก็อยู่ก็ทำงานบ้างอะไรบ้างนี่นะครับเขาก็รู้สึกสบายใจเพราะรู้สึกว่าลูกหลานเนี่ยดูแลตัวเองได้ทุกคนแต่ยามที่เห็นลูกคนไหนลำบากนะครับพ่อแม่อดใจไม่ได้ที่จะตัดเงินเก็บตัวเองไปช่วยเขาอดใจไม่ได้ที่จะไปพยุงเขาไม่ให้ล้มลง พี่น้อยเมนไหมครับในพระวจนะพระเจ้านะครับใน2ทิโมธีบทที่4ข้อที่6ข้อที่7บอกว่าเปาโลนะครับได้บอกว่าข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลังข้าพเจ้าได้แข่งขันจนครบถ้วน ข้าพเจ้าได้รักษาความเชื่อไว้แล้วต่อไปนี้มงกุฎแห่งความชอบธรรมจะเป็นของข้าพเจ้าในภาษาเดิมนะครับคำว่าสำเร็จมาจากคำว่าเทคโคนะครับเทลโคที่แปลว่าสำเร็จหรือชนะคำว่าแข่งขันเนี่ยใช้คำว่าโดรมอสที่มาจากคำว่าเทรโชที่แปลว่าการแข่งวิ่งวิ่งจนจบ พี่น้องทุกคนในโลกนี้นะครับจำเป็นต้องวิ่งให้จบ แล้วคนอย่างเปาโลนะครับเป็นคนที่บอกว่าเขารู้นะว่าเขาวิ่งจบแล้ว เวลาของหลายคนเหลือน้อยกว่าบางคน บางคนมีตัวเลขเลข5เลข6อาจจะมีเวลาน้อยกว่าคนอายุเลข2แต่คำถามไม่ได้สำคัญที่อายุสำคัญว่างานของท่านเสร็จหรือยัง หรือท่านมัวแต่ทำสิ่งอื่นอยู่ท่านมัวแต่เทรด forex อยู่ท่านมัวแต่ทำเรื่องที่มันไม่มีประโยชน์อะไรกับอนาคตหรือชีวิตหน้าอยู่หรือเปล่า นะครับเปาโลนะครับเป็นคนที่กล้าบอกด้วยว่าเขาวิ่งจนจบแล้ว งานในชีวิตท่านเสร็จหรือยัง หรือท่านมาปั่นเอาวันสุดท้าย แล้ววันสุดท้ายนะครับวันที่ท่านต้องจากไปนะครับหลายคนจากไปแบบกระทันหัน หลายคนจากไปแบบไม่มีการเตือนล่วงหน้านะครับอย่างนายกชินโซอาเบะนี้นะครับท่านก็เสียชีวิตไปอายุไม่เท่าไหร่เองนะครับก็ต้องจากไป ผมก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าสำหรับเราเองนี่นะครับคำถามก็คือว่างานของท่านเสร็จหรือยัง แน่นอนนะครับนอกจากเปาโลก็ยังรู้อีกนะครับว่ามีอีกบุคคลหนึ่งที่รู้ว่างานของตัวเองเสร็จแล้วคือพระเยซูนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่19ข้อ30บอกว่าพระเยซูทรงรับเหล้าองุ่นเปรี้ยวแล้วพระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้ว พระองค์รู้ดีว่างานของพระองค์เสร็จแล้ว พระองค์รู้ดีพระองค์ต้องทำอะไรบ้างและพระองค์ก็ทำงานของพระองค์เสร็จแล้วและก้มพระเศียรและทรงสิ้นพระชนม์ พระคัมภีร์บอกว่าในก่อนวันที่พระเยซูจะสิ้นพระชนม์นะครับพระองค์สำเร็จแล้วนะครับแล้วก็มีหลายคนในพระคัมภีร์นะครับที่ทำงานไม่เสร็จอย่างเอลียานี่นะครับ1พงศกษัตริย์19ข้อ16บอกว่าเยฮูบุตรนิมซีจงเจิมให้เป็นกษัตริย์ปกครองอิสราเอลและเอลิชาบุตรชาฟัตชาวอาเบลเมโฮลาจงเจิมเป็นผู้เผยพระวจนะแทนเจ้า เขานั้นละเลยงานจนสุดท้ายนะครับมีพระเจ้าเรียกบางคนมาแทนชีวิต สำคัญที่สุดเลยนะครับแต่แน่นอนนะครับงานที่พระเยซูทำสำเร็จคืออะไรครับพระเยซูนะครับลงมาเกิดบนโลกแล้วมาใช้บาปกรรมเวรแทนท่าน ผมมีข่าวดีจะบอกกับพี่น้องหลายคนนะครับท่านอาจจะยังไม่รู้จักกับพระเจ้านะครับแน่นอนครับมางาน christian ก็ต้องมีการเล่าเรื่องราวของพระเจ้าให้ฟังสั้นๆนะครับพระเยซูได้ทำงานเสร็จแล้วคือพระองค์มาตายไถ่บาปแทนท่าน วันนี้นะครับเพียงแค่เราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์นะครับเหมือนคุณโกะนะครับพยายามมา40กว่าปีนะครับไม่เคยสำเร็จเลยขอโทษนะครับอัศจรรย์ซะยิ่งกว่าสร้าง จรวดไปอวกาศได้ซะด้วยซ้ำ ท่านคิดเหรอครับว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ง่ายๆมันเป็นไปได้เพราะว่าพระเยซูคริสต์นะครับได้เอาบาปกรรมเวรของพี่โกะเอาไปไว้ที่กางเขน พระเยซูฟื้นจากความตายในวันที่3นะครับและผู้ใดที่เชื่อวางใจพระเยซูพระองค์จะเอาบาปกรรมเวรที่มันคอยตามชีวิตของท่านตลอดมาหลายสิบปีพยายามจะดีพยายามจะดีนะครับการเงินสำเร็จหน้าที่การงานสำเร็จแต่ไปล้มเหลวเรื่องความสัมพันธ์บางคนความสัมพันธ์ดีไปล้มเหลวเรื่องเป็นโรคป่วยเจ็บตายก่อนอายุอันควรบางคนนี่นะครับมีทุกอย่างยกเว้นเงิน บางคนนั้นมีทุกอย่างนะครับสุดท้ายไม่มีเวลา นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับติดตามครอบครัวท่านเหมือนกับเป็นเรื่องเป็นหนังซีรีส์ซ้ำสร้างแล้วสร้างอีกเหมือนโกโบริ รุ่นเปลี่ยนแค่นางเอกพระเอกแค่นั้นเองนะครับแต่วันนี้ผมอยากบอกว่ามีข่าวดีที่เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดซ้ำอีกเหมือนที่พี่โก้บอกว่าตลอด40กว่าปีไม่เคยช่วยเหลือตัวเองได้แต่วันนี้พระเจ้าช่วยได้ เพราะมีบุคคลหนึ่งนะครับรับบาปกรรมเวรไปแทนท่านชื่อพระเยซูวันนี้ง่ายๆเลยนะครับผมเชื่อนะครับผมจำได้นะครับตอนเลือกตั้งเนี่ยเพื่อนผมจะลงเลือกตั้งด้วยนะครับแล้วก็ได้อันดับต้นๆด้วยนะครับแต่ว่าท้ายเนี่ยนะครับอาจารย์ชัชชาติชนะ มีคนมากมายพยายามจะชักชวนให้เราเลือกเบอร์นั้นเบอร์นี้นะครับแต่พอเลือกผู้ว่าคนนี้เข้าไปนะครับโอ้ขยันทำงานมากๆเลยนะครับผมก็รู้สึกดีใจแทนคนที่เขาเลือกคนนี้เข้าไปด้วยเพราะไงไหมครับเพราะเขาเนี่ยตั้งใจที่จะทำงานมากๆพี่น้อง มันก็แค่เข้าคูหาแล้วก็กาเบอร์ไหนนั่นไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับชีวิตมากมายแต่ถ้าวันหนึ่งนะครับเลือกได้ผู้ว่าแบบนี้เข้ามาดีมากๆเลย จะยากอะไรล่ะครับถ้าวันนี้นะครับผมชวนท่านรู้จักพระเจ้าอีกองค์หนึ่งชื่อพระเยซู ปกตินะครับเราก็เดินไปนะครับ ผมจำได้นะครับเลือกสกสขผมไม่รู้จักใครเลยนะครับผมรู้ผมก็กากาไปแค่นี้เองไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะครับไปตรงสี่แยกเมื่อก่อนนะครับไปสี่แยกไปหัวมุมมีเจ้าพ่อวัดนั้นมีเจ้าพ่อวัดนี้ผมก็ไหว้หมด วันนี้จะสำคัญเลยครับถ้าวันนี้มีพระเจ้าอีกองค์หนึ่งเข้ามาอวยพรท่านพระเจ้าอีกคนหนึ่งที่รักท่านห่วงใยท่านไม่มีพระองค์ไหนมีประวัติในโลกว่าเคยมาตายไถ่บาปท่าน ส่วนมากนะครับแย่งเมียคนนู้นค่ะคนนี้ตัดหัวคนนั้นแล้วท่านก็ยังไปกราบไหว้อยู่บางองค์นี่นะครับมีประวัติยาวนานมากเลยนะครับท่านก็ยังไปกราบไหว้อยู่แต่พระเจ้าองค์นี้มีประวัติที่ประหลาดมากคือมาตายไถ่บาปแทนมนุษย์ ผมเลยอยากชักชวนนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับลองรู้จักดูถ้าพระเจ้าองค์นี้ไม่ดีนะครับอย่างมากเลือกตั้งครั้งหน้าก็ไม่ต้องเลือกเลย นะครับผมก็อยากจะหนุนน้ำใจแล้วก็แบ่งปันไปตามนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ